แต่ว่า เอาบักลาเป็นหยังไข่บ่เงื้อหมู่บ้านเดินทาง ซูโม่โม่โม่เขาไปเรียนไปแล้วโม่ เขาขี้เขาเยี่ยวเป็นเหมือนคนเหมือนแบบหมาโตแล้ว โม่โม่ครับ โม่ครับ มาพี่มาพี่มูอยู่พี่ อ่ะนัตโตอยู่ไหนนัตโตนัตโตดื้อดื้อมา โตมาเร็ว ตอนเย็นๆจะพักแอร์แล้วก็จะเปิดบ้านให้เด็กๆออกวิ่งเล่น มือโมเซ่นอน นี่มายืนห้องมาเนี่ยเอาว่าได้เฮ็ดอย่างบ่ได้มันกิ้วกิ้วอินนางนี่ห้องเบิดขึ้น นัดโตน่ะนัดโตอย่าเข้าไปลูก โมเสือนอน โมกับพี่กีเสือน
ไผละมาห้องอยู่เดี๋ยวนี้
นัดโตสันตัวพอ
เสีย
สวนฟ้าหยอด
เสียออกมาแล้วซีซีซี
ยูกิว่ามันคือตอนเจซี่เล่นตลกแต่งหน้า
แม่บุกี้ อย่าไปบอกมันสิว่าขี้บุกี้
ว่า นี่นี่
ซีออกมาซี มาพี่
สวัสดีพี่เพชรค่ะ
เอ้ยตำละนั่นเมื่อย ดื้อลายเดไปหายายไปหายายไป
หมว โอ้ยไอ้นี่ไปปีนนะนั่น พระเยตุ่มสัว
แต่ละคน
โอ้ยปวดประสาท มื้อเช้าเลยกูก็ได้ซักล่างมากันนี่ มันนี่ขนดากมันหลายบัดนี้มัน <laughs> ติดมันได้ไปโกนขนออกแท้ มามันลื่นพื้นลื่นมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยขาจะพังไหมเนี่ย สวัสดีน้องจุ๋มค่ะ ไปดื้อไปดื้อมาไปย้ายพาไปชมสวนไป ไปชมสวนหนอกไม้ไป ไปบ่ บ่ให้ไปดอกคันน้ำคุ้มจับ อันนี้ พื้นลื่นเดินยากแมนนั่น ย้ายกับถูตะพื้นเบิดมือยังคำ น้องกี่ตัวคะ4ตัวค่ะ อีกตัวหนึ่งนอน ตัวนี้ชื่อ มิโซะซุปนะคะ ที่ร้องอยู่นี่คือตัวที่3ชื่อเด็กหญิงนัตโตะจอมป่วน เสียบสุดเสียบสุดเลย เพิ่งจะลืมตาแล้วก็เดินหัดเดินนะคะ ตัวนี้ชื่อเส้นอูด้งครับ อูด้งครับ พื้นแมนหลานเลยสิขาแบะเฮ็ดจังไดฮื้อนก เอาไปโพดวัดบ่จังสิมีพื้นใส่ ขอดูซูโม่อ้าวไปดูอาตีน้อยเหรอคะ อันนี้เด็กหญิงยูกิค่ะใส่แว่นตาดำ
อุ้ย
อันนั้นพวกเด็กใช่พี่ๆ
อีนี่บอก
แม่ว่ามันคือเจ้า อีลีมันหนาตีตีตาหน่อยๆคือพี่เลย มันมาอตีหน่อยอตีหน่อยของยายตัวน้อยก็มัว เนี่ย อีหลีอะ นี่คือบ่าวว่ะ
มาครับ
เบิ่งตาเบิ่งนะ
มาแล้วครับ
นั่นเบิ่ง
เออ
ตาหน่อยๆตาหน่อยๆตาหน่อยๆเห็นป่ะ
เละแทงปะ
ซูโม่ซูโม่ตัวน้อยก็มัวเอาไปมาซูโม่ตัวน้อยก็มัว
น่ารักครับ
ตาหน่อยๆเบิ่ง
โอ้ยไอลาครับ ไอลาครับผมฮักสีบ่
บ่หักดอกครับ ถามหาแต่ความหักจากหมาอุ๊ย
เอาอ่อนมาไหม
อุ๊ยอ่อนคนอีถามว่าฮักกี้บ่สิบ่
บอ กับแฟนบ่เคยถาม
เตี๋ยคือบ่ถามตัวนะ
บอเขาบอกอยู่แล้วแลขิง
เว้ย
มาฮักพี่สีบ่
มื้อนี้เพิ่นทำหน้าที่แฟนนะคะ
ไอลาฮักพี่สีบ่ อย่าบอกขี้คิดหอดอีกแล้ว
คิดฮอดไผ ก็ซักผ้าก็ไปดมผ้าเขานั่นดมถุงเท้าที่บ่
ไอลาอย่าปีนพี่สีอ้า
เกินกัน ได้ยินบ่ มันไปครับ
แม่กินบ่น้ำ
มันไปลักถุงเท้าผู้ใดมา
บักนาวร้านนี้แซ่บมากเลย
บ่อยากกินอะโวคาโดปั่น
เอาเนี่ย
ว้าตก
มีน้ำบักนาวถามหาอะโวคาโดปัน
บ่น้ำมะนาวบ่เอาบ่กินบ่ของชอบของเปรี้ยว
บอกว่ามันเป็น signature เลยเด้แม่
กูอยากรู้มันไปลักถุงเท้าไปมา <laughs> มันก็บ่ต่อกัน คือมีอันละข้าง
น้ำมะนาว
<laughs> โอ้ยใส่ภาษามาขี้กันได้ <laughs> มึงมานัดแนะกันบ่ <laughs>
สี
เกิดเพิ่นมักลืมถุงเท้าโอ้ยจะไปหาโจกของเขามาหั่นตัวเพิ่นฝากผู้สาวเพิ่นซักผ้ามื้อนี้ ถุงเท้าตากก็เอาถุงเท้าไหนคนละข้างคนละคู่ซั่นดอก ผู้สาวเพิ่นนอนหลับข่อยเก็บขึ้นไปข้างบนให้ ข่อยย้านฝนห้ำฝนกำลังสิมาซั่นเด้
รับแล้วท่านไหนนอนอยู่
อย่าเว้าคิดฮอดอีกแล้วบัดน่ะพวกแต่พ่อกันนี่มาคิดฮอดอันใดกัน บ่เห็นคิดฮอดอีพ่อเลยไปตลาดเมื่อกี้ ไม่ได้ตกได้กี่ละมั้งเจ้าของได้ตก โอ้ยบ่แม่นผ้าว่าซักตั้งแต่ไปออสเตรเลียมันบ่กี้ อาการของผ้าเพิ่นน่ะกองอี้เลย กินนมแล้วเขานมแล้วแม่ป้อนนมแล้ว มันยางพื้นลื่นเดี๋ยวไปชมสวนกันดีกว่า ยูมิเก่งมากเลี้ยงลูกดีเลี้ยงเก่งค่ะ มาได้แล้วให้โม ให้ด้งเขาด้งอันนั้นชิปิ มาพี่ <laughs> บ่แม่นนมบักฮามึง เป็นหมูหรือหมาอันเพิ่นเลี้ยงลูกอ้วนแหม่พี่น้อง บ่ทันได้พ่อเดือนเนี่ยนะวันที่14จังสิพ่อเดือน แม่มันเลี้ยงลูกดีดีตอนแม่มันมาผู้น้อยกว่านี้อีก2 เดือนนะ แต่ว่าบางอันเนี่ย จะเป็นหลอดๆน้อยๆมันจะ คันเฉียวเว้ย
บ่อันนั้นเขาคุ้มหุ่น
เขาคุ้มไว้เห็นป่ะ
เขาคุ้มเรียบร้อย บ่
เขาบ่ต้องคุ้มมันนะ เขาอีดามหูมันว่าหูมันก็ตูบว่ะ
บ่บ่บ่
ให้ธรรมศาสตร์ที่ว่าหูตูบนะ ตัวจะเท่าแม่แล้วเด็กๆยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะเดี๋ยวแต่พรุ่งนี้จะไปหาคุณหมอ ถ้าลาไปดูหนังแม่พาน้องลูกน้องไปหาหมอ แฟนมากอะที่ไปดูหนังนี่จากกันอีกที
มาอยู่บ่
เขาก็ต้องกลับมาเขาเรียนอยู่กาญจนบุรีเรื่องอื่น
อู้ส่วนสิฮอดบุรีรัมย์บ่แม่นไกลๆ
ก็บุรีรัมย์จากนี่ไปเขาเลิกจากโมง6:30เขาไปบุรีรัมย์ฮอดขึ้นตีหนึ่ง
เดี่ยวเลย
ขึ้นตีหนึ่งตีหนึ่งเลิกตีสองครึ่งเขากลับมาพญารัตน์เหยียบมาประมาณ8 โมงเช้าฮอด พญารัตน์ได้ว่ามันพญาตุ่มเด้
เอาสิ
เออ
บ่ไปแล้วกันเนาะ
เออ
บ่เบิ่งก่อนถ้าเราก็ออกไปงานแล้วสิออกไปดูเสด็จไป
เสด็จหน้าเสด็จหลังเลยเขาเครียดอีก เขาให้งอนง่ายพักเนี่ย
เอาแล้ว
เขาใจแหม
เอาแล้ว
ฮอร์โมนไว้ทองกำลังมาเยือน แต่ว่าฮอร์โมนไว้ทองอะไรล่ะ29เอง ว่าพื้นลูกเคยด้วยนี่ไปดอกเขาดูไล่ซะได้แหละ กูสร้างเกิดมันยิงเขียวอันนี้ ไปหาชมสวนก่อนนะคะ ไปแล้ว วัยคนรวยเท่ากับวัยทองเฮ้ยทำนองนั้น ฉันกู้ผ่าเขาขึ้นเฮียนมันบ่ตก หลังนั้นเขาจะขาย ดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ข่อยว่าได้ย่างยังมันกันบู๊ผู้ใดเปิดไฟไว้บุเนี่ย วิขยะบ้านข่อยบ่มีเอิ้นขวัญให้เนี่ย คือว่างเปล่ามาก รถเก๋งไม่ค่อยได้ใส่งานเลย รถยุกีไปสิง บ้านหลังนั้นแหละค่ะ ไม่ตุ่มหมักอหย่างก็น้ำหมัก เริ่มไม่กินแล้วเห็นบ่ถือปุ๋ยพี่น้องใส่ปุ๋ยแล้ว เริ่มแตกยอดแตกฮะ อันนี้ออกดอกแล้ว แม่วันให้มา สมโจกสมจิต อันนี้เขาตัวหลอกขายยุกีฮอตพระท่านได้ออกหากมาขายกัน อันเนี้ยต้นอันเนี้ยตัดมาใหม่ๆเฮ้ยตุ่มแล้วไปตลาดวงศกรไกลๆเนี่ยพี่น้องก็เบิ่งมาเบิ่งบักพริก สวัสดีค่ะนี่ อันนี้กะเพราควายเว้ยพอยายตุ่มแล้วกาบอกพี่เคยอย่างเนี้ย กะเพราควายหรือ ใบยี่หร่า เขาชอบกลิ่นมันนะ หอม นานฝนมาแล้วโชคดีที่เก็บแล้ว ไม่มีเวลาแม้กระทั่งซักผ้าแฟนได้ซักผ้าให้นะ ดีเนาะมีแฟนซักผ้าให้ เพิ่นหัวแต่นอนได้เพิ่นซักผ้าให้กันแล้ว เลิศเลอเพอร์เฟกต์ค่ะเขาบอกให้จ้างข่อยอยู่ แม่นไปแล้วบ่แม่นเจ้าของบ่อักซักเป็นว่า <laughs> บ่ยูกิไปเอามาฝากกันซักผ้าบ่มีเวลาซักผ้า รับกาแฟแล้วค่ะขอบคุณค่ะ มึงผักแพ้วผักแพ้วขยายอีกเด้อนี่เรามาช้ำใหม่กันล่างคิดแตก อันนี้กะเพราแดง นี่อันนี้มะเขือเครือป่ะ มะเขือเทศ กาบมะเขือเทศ บอกเขาจ้างแม่ซักจะได้บ่บาป อันนี้คืออะไรเขาบอกว่าใส่แทนใบตำลึงได้ผู้ใดหูจัก ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะผ่าหลายค่ะอีหลี น้องยูทำเป็นนะคะแต่ว่าของตัวเองแม่ทำ งามนะผักแพรวแมน เขาเหนื่อยแล้วไง แต่ของแฟนก็คงเกรงใจแม่ก็เลยทำเอง นี่มากินกับอัน แหนมเนื้อกิน กับปลาเผา เหลือแต่ไข่เหลือแต่ไข่ค่ะอยู่บ้านนี่ครบทุกอย่างกัน สะระแหน่นี่แล้วอันนั้นใหม่ขยายใหม่ จิงจูฉ่ายค่ะใส่ต้มเลยอ๋อรู้แล้วจิงจูฉ่ายเรากำลังหาชื่อของมัน ใช่ไหมคะ จิงจูช่าย ใส่ต้มเลือดหมู โอเคขอบคุณนะแตงไทยมะนาว ข่อยก็ล้างห้องน้ำหัวแต่ลงมา เฮ็ดงานบ้านเบิดมื้อ เก็บผ้าให้เขาเฮ็ดล้างห้องนุ่งห้องน้ำสั้นสามสั้น ทำไมไม่อุ้มล้างห้องน้ำทุก3 วันนะไม่เป็นคนที่ชอบแบบห้องน้ำสะอาดห้องสะอาด ห้องคุณอยู่นี่คือขอขึ้นของเขาเดือนวันละอาทิตย์ละ2 ครั้ง ผมได้ขอขึ้นบอกเขาว่าอนุญาตให้ขึ้นได้ ก็เก็บผ้าให้เขาอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาลงมาซัก ให้เขาลงมา ขึ้นทำความสะอาดค่ะ เขาบอกขึ้นได้ทุกวันอยากทำก็ทำ แต่ค่อยขึ้นไม่ไหวค่อยขึ้น สัปดาห์ละ2 ครั้งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยน ซักผ้าปูที่นอนค่อยเบื่อมากเมื่อ ไหร่จะถึงหน้าหนาว ค่อยอยากซักผ้าให้มันโดนแดดหอมๆแดดอะไรเงี้ยมันไม่เคยได้หอมแดดเลย เอาเสื่อพี่ๆมีตั้งแต่เสื่อกันหนาว ยุกีซักไว้ค่อยเอาขึ้นไปยังไม่ทันได้แห้งดีเลยนะ โอ้ยเขาก็อะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือค่ะเขาก็อยู่ในฐานะลูกเต้าเรา เขาอยู่ในฐานะแฟนกันเขาก็ เกื้อหนุนกันคนหนึ่งยากกับคนหนึ่งซอยกัน มันคือเรื่องธรรมดา เดี๋ยวเขาจะเอานี้มาตืม ให้ตุ่มมารถกระบะไปมาเที่ยวรถเก๋งไปตลาดเขาบอก เขานอนตั้งแต่ซักผ้าบ่ายโมง ซักผ้าเร็วแต่บ่ายโมง แม่ซื้อ ตู้อบสิจะได้ ไม่ต้อง แล้วมี นักกอกย่างอะไรไปนะ แม่นแม่อุ้มก็รู้สึกแบบ <laughs> แต่ไม่เป็นไร นานอะไรนั่นทำอะไรกันไหมเด็กๆนั่น แม่อุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บิ๊ก ลูกเขย ลูกเขยค่ะลูกเขยกลาง ตรงมีลูกหลายเป็นหลาย เขยกลาง สลับซับสลับกล้อง สวัสดีค่ะ รอพ่อตุ้มเอานี่มาก่อนหุงข้าวไว้แล้วกินได้ปะ กินได้ปะเนี่ย
แล้ว
อยากกินมันเผานะคะสวัสดีนะคะ รุ่มเทศกับเขาบ่ได้ไล่ปักตะกร้าที่ตอนนี้จะไล่ทำกับข้าวรอ นั่นมาถึงก่อน รอพ่อตุ้มเอาชะอมมาถึงก่อนจะตำน้ำพริกกะปิ เพราะเรามีหน่อไม้ไงแล้วเขาได้หน่อไม้มาน้องพวกน้องๆเอาหน่อไม้มาฝากพวกน้องหนิงน้องลุงน้องเมย์ เมื่อคืนนี้ที่ไปหากันนะคะเด็กๆบ้านพี่อยู่ไปกันเยอะ คุณแนนน้องบีบีน้องอะไรน้องฝนน้องอหย่างก่อนอีกคนนึง ซื้อน้องหยัง เจอน้องที่ปวกแดงน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาก ไปเจอกันอีกเด้อพี่น้องระยองวันที่18
อาจารย์ชัว
เราจัดรายการ
ยูกิปี
แล้วหัวมันจัดโทษแล้ว เราจัดรายการมัน ลูกเขยถ่ายรูปลงด้อมโคตรหล่อมันมีล่าเขาด้อมมาเด้ออย่างไรยากงานบัตรนี่ล่ะ แม่เฒ่ากันยากไม่ได้เขาด้อม ขอบคุณค่ะพี่ป้อม เดี๋ยวน้องพีมาหัวหินวันที่19จะฝากขนมไปค่ะ17จันทบุรี18ระยองนะคะ อาจารย์โชยังขำที่ตั้งฉายาให้ยูกิวันนั้น อยู่ระยองอยู่เนี่ยแหละแล้วแต่ว่า17งานไปให้แดนส่งมันบ่ ดอมปะปาพี่เด้อโอ รูปรอๆส่งลงดอมบ่ รูปห้าส่งมาพี่อยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยค่อยหน้าสดมากเลยวันนี้ มาทางมันเปลี่ยน ประสาน ใครด้วยได้อาบน้ำเขาล้างห้องน้ำเก็บของเสร็จ คอยอาบน้ำแล้วก็ลงมา5 โมง สวัสดีค่ะพี่ยอง
ครับ เดินทางปลอดภัยจ้า ตื่น อืม ยังเลย น้องอยู่ไง ซักผ้าให้แล้วนะคะ คุณยาย บอกว่าให้ยายเป็นเงิน
เขาที่ใจกับเขาใจหลุดเปลี่ยง เนาะพี่
ค่ะ
เสียเขาซื้อขนมมาฝากก็ยังพอซื้อฝากลูกนี่บ่
ไม่ค่ะ เป็นคนหูผู้ดี เป็นคนหูผู้ดีบ่ไปใส่ดอก เป็นคนหูผู้ดีบ่ไปใส่ดอก คนหูผู้ดี
แปลบ่ออก
เอา เป็นเด็กดีไง ภาษาไทย
โอ้ยเนาะ ผู้บ่าวอุดรแปลว่าคนหูผู้ดีบ่ออก
โอ้ผู้บ่าวอุดรแท้มัน จ้าจ้าจ้า
แปลว่าหยังล่ะพี่
ไม่ไป
ภาษาไส้คุ้ม ดีค่ะ อย่านำไปเที่ยวที่ห้าง กสิทำนองนั่นล่ะ กสิย่านสิหยังเขาไปเที่ยวไปถึงตัวเขาจะเดินทางอะไรเด้ปะ
ไปแล้ว
ดีกว่านะ ต้นนะคะที่บ้านเยอะมากเดี๋ยวจะเอาไปฝากอู้พอตุ่มมาค่ะขอบคุณนะคะพี่วิมล ก็ว่างไงล่ะ ซักผ้าให้แล้วเออดีว่า <laughs> ดีดีดีจะได้จ้างเป็นแม่บ้านบ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ เนี่ย เกิดปลาแถบอยู่แถว <laughs> สวนป่าแน่นอน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเขาจอเข้าใจมาเลยส่งของขวัญได้นะไม่ได้ปักตะกร้านะ ไม่ได้ปักเพราะว่าถ่ายให้กับเขา